เอื้อ สรุปคืนนี้ห้องกูหรือห้องมึง
มันใช่ที่ที่มึงควรจะมาพูดแบบนี้ปะ
สรุปยังไง
อะไร
นะ
ดูดิอะไรกันอะ
หล่อน
เขาอะไรกันไม่รู้
ฉันว่านะมันต้องมีไซส์ศึกมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยหล่อน
เอ้ยไป
มันต้องมีแรงลมคมใน
มึงไปประกบฝั่งนู้น
ทำไมหรอ
อะไรกันอะสองคนน่ะ
เออ นั่นสิมาจูจีที่นี่ไงนะหล่อนนะ
ฮะ
จูจี <laughs> ป้าป้าเพิ่งกินกาแฟมาป้าเลยแบบว่าปากแบบปากซีดไปนิดนึงเออป้าพูดไม่รู้เรื่องไม่หรอมาจูจีนี่ได้ไงฮะ
เออ ปฏิจู
เอา
เออ
เขาห้ามเป็นแฟนกันนะบริษัทนี้
นี่พี่ทำงานนะเออถูกต้อง
พวกผมก็ทำตามพี่แม็กบุ๊กกับพี่นนนี่นี่ยังแอบคบกันได้เลยอ่ะ
รู้ได้ยังไงอะ
ก็พูดเรื่องจริงมันผิดเหรอ
กูถ่ายแอปแมมตั้งนาน
กูบอกแล้วไง
พี่ไม่ได้
ทำไม
อย่าอย่าให้เขารู้
กูบอกใช่ไหมว่าอย่าเล่นกับอานนท์
อย่าเล่นกับอานนท์
โอ้ยคุณพี่นั่งตรงนี้คือลักษณะความหล่อมันกระแทกตามากเลย
และแน่นอนค่ะตอนนี้เราอยู่ในคุยแซ่บ
อุ้ย เออ
Show The Exclusive ครับผมเบอร์
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
อยู่กับดิฉันนะคะ MacBook เน้นเมาเมาค่ะ
และนอนนี่เมาส์เน้นๆเช่นเดียวกันค่ะ
และตอนนี้เราอยู่กับเน็ต-เจมส์ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
เออแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ
ครับผมก็สวัสดีครับเนสศิรภพครับผม
ครับสวัสดีครับผมเจมส์สุภามงคลครับ
ค่ะ
อ่าตอนนี้คือสองคนนี้คือโด่งดังมาก
อ่า
อย่าเล่นกับอนนท์
ถูกคุณแม่
เอ่อครับผม
เอ้ย
อยากรู้ว่าใครเล่นเป็นใครอะไรยังไงบ้างคะเนี่ยแนะนำให้ฟังหน่อยยังไง
เออเออเออใช่
ครับผมก็เน้นนะครับผมรับบทเป็นคิงคุณากรครับผมเป็นโปรแกรมเมอร์ครับผมในบริษัทครับ
ค่ะ อ
ครับ
อืม
ส่วนเจมส์ก็เล่นบทเป็นเอื้อครับผมก็เป็นพนักงาน
ืม
graphic designer อยู่ในบริษัทเดียวกับคิงครับ
อ๋อ
อ่า
ค่ะหนูชื่อนนนี่ค่ะหนูเล่นเป็นแม่บ้านในบริษัทค่ะหนูก็เสิร์ฟน้ำเจ้านายค่ะ
ใช่ <laughs> เนี่ย
เออ
เนี่ยผมทักเขาว่าผมแบบชอบป้ายที่เขาออกมาคล้อง
ชอบป้ายมากขอดูป้ายหน่อยอันนี้ตอนเริ่ม
ใช่ไหม
ขอรับ
เข้าทำงานใช่ไหมคะ
ใช่แบบเป็นป้ายตอนสมัครงานตอนสมัครงานเป็นเป็นนายค่ะ
อืม
อยู่ไปอยู่มาได้เป็นนางสาว
เรซูเม่
เริ่มเปลี่ยนเพศตัวเอง
โอ้
เออ
ย
ไปเรื่อยๆยังไงคุณ
แต่ออฟฟิศเนี่ยเขาเขาเลิศนะ
อืม
พี่
การงานเขาไม่ค่อยทำเขาจะอยู่ตามอะไรตามห้องกาแฟบ้างตามลานจอดรถบ้าง
เออ
ใช่
ห้องถ่าย
เออ
ห้องน้ำมั่ง
ทำไมไ
เอกสาร
ถ่าย
ม่ทำไม
บ้างอะไรบ้าง
เอกสาร
รีบเล่นอ่ะเพราะการงานแม่ทำลำแต่ติ๊กตอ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 ก
ตอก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 เออ
ไอ้
อ่า
<laughs> ลองลองได้เหรอ
ทำไมรีบเล่นอ่ะไม่เล่นนี่ก่อนอ่ะ
อ่
เอ้ย
เออเออ
า
ชอบเลย
ยังไงต่อ
เออ
ครับ
เออแต่พูดถึงว่าซีซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ทำมาจากนิยาย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
มันจะคนมีคนคาดหวังอยู่แล้วเรารู้สึกไงบ้างที่ต้องได้เล่นเรื่องนี้
เออ
จริงๆ ตอนแรกก็คือแอบกดดันครับผมเพราะว่าจริงๆแฟนๆจากนิยายคือเยอะมากครับผมแล้วก็เหมือนกับกระแสนิยายคือดีอยู่แล้วด้วยแล้วทีนี้เหมือนกับพอพวกเราสองคนได้รับบทบาทมาเล่นอย่าเล่นกับนนท์ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะตรงตามที่เหมือนกับ
ค่ะ อือ
พี่ๆแฟนคลับเขาคาดหวังไหมอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็แอบกดดันแต่พอซีรีส์
ใช่ครับผม
on ไป อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม ก็รู้สึกว่า feedback ค่อนข้างดีอยู่ครับผม
อืม
อืม
แล้วเนื้อหาล่ะเนื้อหาแบบโดยรวมเรื่องนี้มันยังไง
เออ มันเกี่ยวกับยัง
อืม
อ๋อก็เอ่อเรื่องเนื้อหามันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบอ่าความสัมพันธ์ในออฟฟิศ
ไงอะคะ
อืม
ครับซึ่งก็ถ้าเผื่อตามเรื่องที่สามารถอธิบายได้ก็มันเหมือนกับผมรู้จักกับคิงตอนสมัยตั้งแต่ตอนมหา
อืม
อืม
ลัยแล้วแต่
อือหือ
แต่แบบเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีเหตุการณ์บางบางอย่างที่ทำให้เอื้อไม่ชอบคิงแล้วจนกระทั่งแบบมันเกิดเหตุการณ์วันหนึ่งที่ทำให้เราต้องเอาข้อเสเอ่อเอาข้อเสนอ
อืมอือหือ
เอฟ ดับเบิลยู บี ก็คือ Friends with Benefit
อ่า
ใช่
ครับผม
เอ้ยเป็นไรป้าเป็นป้าเป็นไรเนี่ย
ใช่เพื่อ อ่าไม่เป็นไรครับ
มันคุ้นคุ้น
คุ้นๆเหรอ
อ่าคุณคน
คุ้นคุ้นๆ
โอ้
เออ
เรื่องมันใกล้ตัว
ป้ามีไหมป้ามีไหม
จะบ้าเหรอ
แต่ฉันมีนะ
อ่
ฮะ
เธอเก่งเหมือนกันนะ
า
Friend with บุฟเฟ่
เอาไม่ใช่
เออ
เออ
เป็นบุฟเฟ่เป็นเพื่อน
เออเออเออ
เออ
เอฟดับเบิลยู
เออเออ
บี
เออ
ก็ปประมาณนั้นครับผม
อ๋
ใช
อ๋อ่
อ
เออแล้วพูดถึงว่าเราต้องมาเล่นคู่กันอย่างเงี้ย
ครับ
อืมอืม
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
คือจริงๆ คือเราเคยผ่านซีรีส์คู่กันมา
ใช่ครับ
เรื่องหนึ่งอะครับผมแล้วทีนี้เหมือนกับแต่เรื่องเนี้ยเหมือนกับพวกเราได้มาเป็น
อืม
main character แล้วก็เหมือนกับเรามีการเวิร์กช็อปหรือหรือแบบเรียนรู้บทเรียนรู้
อ่า
อืม
background ของตัวละครมากขึ้นครับผมแล้วก็
ทำการบ้านมากขึ้น
ใช่เราเหมือนกับสนิทคือจริงๆข้างนอกเราสนิทกันอยู่แล้วครับผมเหมือนกับเวลาเราว่างก็จะชวนไปกินข้าวหรือว่าไปทำ
อือฮึ
activity อื่นๆครับผมก็เลยเหมือนกับเวลาเราเข้าฉากด้วยกันมันก็ความสนิทมันยังมันมันมีอะครับผม
ใช่ครับ
แต่ถึงจะสนิทกันยังไงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
พอฉาก love scene นะ
เออ
ครับผม
คุณเรื่องนี้เปิดมาก็โอ้มันไม่ธรรมดาเลย
ไหนยัง
อืม
เออ
มันยังไงมันยังไงไม่ธรรมดามันคือยังไงแม่
ยังไงครับ
เธอต้องไปดูในไอจีอีส
หรอ
ิ
อ่
โอ้โห
เออ
เอ
า
แล้วก็อย่า
ดูในไอ
อ
ลืมดูสดในช่องวันสามสิบเอ็ด
จีด้วย
เออเออได้
ด้วยเอ
ถูกต้องครับผม
ได้ได้ได้โอ้
อใช่ไหมล่ะมันแบบมาถึงก็โอ้บะบะโอ้บะบะอย่างเงี้ย
ใช่ บะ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 
มาถึงเขามาถึงมาถึงเขาก็ลุยกันเลยเหรอ
บะบะบะ
เออ
ใช่ครับ
เปิดเรื่องมาเข้าลุยกันแล้ว
หรอ ลุยเลย
ครับผม
เออ
แต่เขาบอกว่าออกไปไม่กี่ อี พี นี่ปังมากเลยนะกระแสตอบรับ
ฟังสิ
อ๋อ
ดีมากเลยเออ
ติดเทรนด์ตลอด
ใช่ครับ
เออเป็น
ความรู้สึกเป็นยังไง
ก็ต้อง
ยังไงอ่ะ
บ้างคะ
ครับผมก็เอ่อหลายๆคนก็จะชอบแบบถามเกี่ยวกับฉาก
อืม
เอ็น ซี
อ่า
อืม
อะไรเงี้ยซึ่งเราก็ทำการบ้านค่อนข้างหนักเพราะว่า
เออ
อืม
มันจะมีแบบต้องคือมันเหมือนกับแบบว่าเราต้องวาง process ยังยังไงให้มันออกมาดีอะไรเงี้ย
อืม
อือหือ
ครับผมแบบที่แบบที่จะไม่ใช่แค่แบบว่าเข้ามาเจอกันแล้วแบบเริ่มฉาก เอ็น ซี เลยอะไรเงี้ยมันจะต้องแบบมีการทำความรู้สึกแล้วก็มีการทั้งแบบคิดถึง
อือหือ
background ว่าทำไมถึงเกิดซีนนี้ขึ้นอะอะไรเงี้ยครับ
อือหือ
ใช่
ก็มีเขินกันบ้างครับมี มันเอ้ยมันมันมันไม่ไม่ใช่บ้างหรอกก็ทุกๆซีนที่มี
หรอ
ใช่ครับ
<chuckles> ใช่ครับเขินกันตลอด
โอ้ เพราะว่าดูในซีรีส์อ่ะฝั่งนี้ขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะ
อืม
ทำไม
คนสวยขา
อ่า
เออแบบ
<laughs> ได้ครับได้
โอ้ยเขาแบบใส่ตาเขาทุกอย่างเขายั่วเขา
เออเออ
อ๋
ยั่ว
เออเออเออ
ใช่ไหมล่ะ
อ
เออ
พี่พี่ดูแล้วใครใครยั่วใครดีวะ
เออ
เออ
พี่พี่คิดว่าใครยั่วใคร
อันเนี้ยยั่วเปิดเผยแต่เนี่ยแหย่แหย่เขาอยาก
ยั่วเผยๆเนี่ย แย่
นะ
เอ อ
เป็นหมาหยอกไก่อะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่าไม่คือถ้าถ้าได้ก็ดีไงพี่
เออ
หืม
คิงไงอืม
อืม
หืม <laughs> ขนาดนั้นเลย
เอ้ยขนาดนั้นเลย
ใช่
เหรอ
ไม่
คือเหมือนกับ character คิงมันจะเหมือนกับเป็นคนที่แบบคือเขาชอบเขาชอบเอื้ออยู่แล้วครับผมแต่ว่าเขารู้สึกว่าคนเนี้ยเหมือนกับ
อืม
ค่อนข้างแตกต่างกับคนที่เขาเจอเพราะปกติคิงจะเป็นคนที่มีคนวิ่งเข้าหาตลอดพี่แต่ว่าพอคนเนี้ยเขาเหมือนกับเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นด้วยกับคิง
อืม
อือฮึ
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมคนนี้เหมือนกับ
อืม แปลกจัง
แปลกจังเหมือนกับแบบท้าทายอย่างเงี้ยครับผมแต่เขาก็รักเขาก็รักเอื้อนะครับ
อืม
อืม
เอาชีวิตคิงเหมือนพี่นนนี่เลย
ฮะ ทำไมอะครับ
ทำไมอ่ะ
อันนั้นวิ่งหาอันนี้วิ่งหนี
อุ๊ย
ว่าแต่บอกเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยมันมีการการแบบสอนเรื่อง
อ่ะ
safe sex ด้วยใช่ไหม
ใช
ใช
อ๋อ่ใช่ครับผมก็อ่าตอน
เอ่ อ
อี พี สามเนี้ยก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องแบบการแบบการอ่าการป้องกัน
อืม
อ่า
แล้วก็มีการแบบไปตรวจเลือดด้วยอะไร
เออ
ใช่ครับผม
งี้ใช่ครับ
เอออยากอยากรู้ว่าแบบทำไมถึงแบบคิดที่จะเสนอมุมนี้อ่ะ
อืมอืม
เออในซีรีส์อ่ะ
เอ่อเพราะด้วยความที่ความสัมพันธ์แบบ เอฟ ดับเบิลยู บี อะครับ
อืม
มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันไม่ผูกมัดกันซึ่งเราก็จะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาก่อน
อืม
ก่อนที่เขาจะแบบมาหาเราเงี้ยเขาไปหาคนอื่นไหม
อืม
พี่ไม่เคยไปหาใครมาก่อนเลยนะคะ
จริงเหรอครับ
ใช่พี่หยงพี่เฉยๆเลย
เขาไม่ได้ถาม
อ๋อเหรอ
<laughs> แรงมาก ก็นั่นแหละครับผม
ทักมาได้นะไอจีเราอะ
อืม
<laughs> แล้วมันก็เลยแบบมันก็เลยทำให้
อืม
เออ
แบบว่าตัวเอื้อครับผมมันไม่สบายใจเพราะว่า
อืม
อืมอืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุการณ์ณคืนนั้นอย่างเงี้ยมันแบบเหมือนกับที่คิงพูดไหมว่าคิงอ่ะได้ป้องกันจริงๆไหมซึ่งทาง
อืม
production กับทางบทอะครับเขาก็เลยอยากอยากจะเสนอว่าคือต่อให้เราจะรู้ว่า safe หรือไม่ safe
นะฮะ
เราก็ควรที่จะต้องไปตรวจอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
โลด
ประมาณ
ปรบ
อย่าลืม
นั้น
มือกับเจนนี่อะ
นะ ไม่อย่าลืมไปตรวจนะหล่อนนะ
โอ้ยตรวจไขมันคอเลสเตอรอล
อุ๊ย
ตรวจ
<laughs>
ตรวจเลือดตรวจเบาหวานหน่อยก็ดี
อ๋อ โอเคโอเค
เออ
มีโอกาสเป็นสูง
ใช่
ไปตรวจด้วยกันไหมล่ะเหมือนเขาไปตรวจเลือดเราไปตรวจไขมันกับความ
ก็มา อ๋อ
ไปอยู่แล้ว
ดันกันไหม
<laughs> ไปถูก
เออ
นั่นแหละครับก็
เออเออ
เออ
แบบว่าก็อีกเอ่อก็อีกมุมหนึ่งที่ทาง
อืม
production หรือว่าทางทีมเขียนบทเขาอยากจะสื่อว่าแบบจริงๆแล้วอะเราไม่ควรที่จะอายกับการที่เราไปตรวจเลือด
อืม
เออ
อืม
อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบเราควรที่จะแบบคิดว่ามันเป็นการ save เราเสียมากกว่าเพราะคนส่วนใหญ่อายหรือว่ากลัวที่จะไปตรวจ
อ่
ใช่ครับ
อะไรประมาณนั้นครับ
า อ่ะแต่แน่นอนว่าที่บอกว่า เอฟ ดับเบิลยู บี ใช่ไหมเป็น
ครับ
with benefit อะเอาตรงทั้งสองคนน่ะมีความรู้สึกไงกับความสัมพันธ์นี้บ้าง
อา
จริงๆอ่าสำหรับตัวเน็ตก็คือรู้สึกว่าคือมันไม่ไม่ผิดครับผมเพราะจริงๆคือเราสามารถจะมีความสัมพันธ์ที่เป็น
จริงๆ
friend with benefit ได้เพราะว่าเหมือนกับต่างคนต่างเหมือนกับมีข้อเสนอซึ่งกันและกันแล้วก็คือมันเหมือนกับอ่าตกลงซึ่งกันและกันคือเหมือนกับมีความ consent ด้วยครับผมก็คือถ้าถ้าเธอโอเคเราก็โอเคเพราะว่าคือผมมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามันไม่มีมือที่สามเหมือนกับถ้าถ้าคนที่ไม่มีแฟนอยู่แล้วอะมันไม่ผิดครับผม
ใช
ใช่แต่แค่จะรู้สึกว่าคนที่รู้สึกมากกว่าจะแบบ
่ มันก็จะหนัก
แพ้ก่อน
อื
ใช่
กว่าใช่
ม
ใช่ครับผม
จับมือหน่อยคิดเหมือนกันเลย
โอ้ย
ใช่พี่
เรื่องแบบนี้แหละมันเข้าใจกันดี
ใช่
จริง
โอ้ย
ผมพันกันตรงนี้ไม่
อุ้ย
อ้าว
ครับแบบ
อุ้ยอุ้ย
ชนะแล้ว นี่แหละ
มึงขอเขาจับมือเขาไม่สนใจมึงหรอก
ไม่
จบ
ไม่ผมเขาแบบมันพันกัน
มันมีคนชนะแล้ว
เออ
มันเป็นก้อนตรงนี้อ๋อ
จ้าชนะแล้วจบจบจบ
มันเป็นก้อน
อ่ะแล้วแล้วเราฝั่งเราฝั่งเจมส์ล่ะเจมส์เจมส์
เออยังไงบ้าง
ครับผมก็เจนก็เห็นเหมือน
รู้สึกไงกับความสัมพันธ์นี้
อืม
กับพี่เน็ตเลยอะไรเงี้ยคือก่อนที่เราจะได้มาเล่นอย่างเงี้ยเราก็มีการศึกษาก่อนว่าแบบคือความสัมพันธ์เนี้ยข้อเท็จจริงมันมีอะไรบ้างครับมันก็เหมือนกับแบบว่าเราอะ ชอบเขาแล้วเราหวังอะไรจากเขาแบบแบบ
อืม
เอ่อใช่คือเหมือนเราหวังจากเขาแล้วเขาก็หวังกันกับเราแต่ว่าเราก็แค่อยากจะได้ point ตรงนั้นแต่ไม่ได้อยากที่จะแบบเฮ้ยคุณต้องมาเป็นแฟนฉันนะฉันต้องมาเป็นแฟนคุณนะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่แบบเหมือนกับเราต้องการกับเขาแค่นี้มันก็เลยเป็นคำว่าเพื่อนเชิงธุรแบบเชิงธุรกิจอะอะไรเงี้ยครับเหมือนเราได้ผลประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย
อ่า
ใช่ครับ
อะไรเงี้ย
อื
ใช
มแต่อันนั้นน่ะคือในซีรีส์
่ ในซีรีส์ครับ
อ่ะ
ในผลธุรกงธุรกิจอะไรต่างๆ
ใช่ใช่ใช่
อาๆธุร
แต่มาในชีวิตจริงของสองคนนี้บ้าง
มาชีวิตจริงบ้างอยากฟังเออ
ครับ
จุดเริ่มต้นไปรู้จักกันยังไงอ่ะ
จุดเริ่มต้น
เอ่อจุดเริ่มต้นจริงๆพวกเราเข้ามาเป็น Gen สองของดูมันดิครับผมใช่แล้ว
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ทีนี้เหมือนกับพี่ออฟติดต่อพวกเรามาเล่นพี่เจตคนกลาง
พี่เจคนกลาง
อ่าฮะ
เป็นคิงเอื้อเนี่ยแหละครับผมแต่ว่าเหมือนกับเอ่อพออยู่ไปสักพักพี่ออฟก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะทำซีรีส์อย่าเล่นกับนนท์เพิ่มนะก็คือมีเน็ต-เจมส์เป็นเป็น
อือฮึ
main character แล้วทีนี้เหมือนกับประมาณเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันประมาณ
ใช่ครับ
สองเกือบสองปีครับผมก็เหมือนกับ
สองปีปี
เดบิวต์มาพร้อมกันใช่เดบิวต์
เดบิวต์เออเด
เดบิวต์ด้วย
เขาเรียกว่าก็เรียนรู้แบบหลายๆ skill มาด้วยกันครับผมอยู่ด้วยกันสนิทกันทะเลาะ
บิวต์ ใช่ครับ
เออแล้ว
กันบ้างอย่างเงี้ยก็มีครับ
แล้วความรู้สึกแรกที่แบบเจอกัน รู้สึกไง
เออ คือผมเดินเข้ามาบ้านผมเห็นเขาผมก็ เฉยๆเพราะว่าผมผมก็ไม่คุ้นหน้าเพราะก่อนที่ผมจะเข้าดูมันดิผมก็ research แล้วว่ามีใครบ้างแต่
อา
อ่าฮะ
น้องคนนี้ก็คือหน้าไม่คุ้นเลยก็รู้สึกว่าอ๋ออืมก็น่าจะ
เป็น
เด็กใหม่ละมั้งอย่างเงี้ย
เออเป็นเด็กใหม่
เออ เรามันก็เล่นหนังอะเนาะ
ใช
เอ้ย
เออ่
<laughs> ไม่ไม่ไม่ผมก็ผมเป็นคนที่แบบถ้าถ้ายังไม่รู้จักผมจะ
เออ
นิ่งเงียบมากครับผมแต่ถ้ารู้จักแล้วสนิทแล้วจะพูดเยอะมาก
จริงพี่คือเขานิ่งแบบมากๆเลยแบบนิ่งแล้วคือนั่งแบบเนี้ยแล้วคือตอนนั้นแบบผมอะเล่นเกมกับพี่ทอมมี่กับพี่ซี
อ่าอ่า
อืม
หรือว่าอะไรอย่างงี้อยู่อย่างเงี้ยเขาก็แบบนั่งมองพวกผมจากตรงนั้นอะนั่งมองแล้วก็แบบ ทำเป็นเหมือนแบบไม่สนใจน่งๆอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนนี้ชื่อว่าเน็ต
ไม่สนใจิ นะฮะ
เราก็เลยแบบไปชวนเขาคุยแล้วก็แบบเออแล้วตอนสุดท้ายก็เออก็ได้กลับบ้านพร้อมกันผมก็ให้เขาไปส่งอะไรเงี้ยเพื่อที่จะได้แบบคุยกันอยู่บนรถด้วย
อืม
อ๋อ
ใช่
ไม่แต่อันนั้นผมอะเป็นคนบอกว่าบอกว่าเดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่ไปส่ง
เออใช่ๆๆๆๆเขาบอก อืม
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะว่าเราคู่กันหรือเปล่าไม่
อ๋อ
ใช่คือผมยังไม่รู้เลยอะว่าเราอะต้องคู่กันไหมอะไรอย่าง
แน่ใจ ใช่
เออแล้วเราไปชวนเขากลับบ้านยังไงอ่ะเจอกันวันแรกอ่ะเฮ้ย
เงี้ยครับ
ไม่ผมเป็นคนที่คือ
เออ ร้ายนะ
เออ
ร้ายเปล่า
ใช่ไหม
เออเออ
ไม่ผมรู้สึกว่าผมอยากแบบ
เออ
make friend กับเขาด้วยผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคบ้านอยู่ไหนเดี๋ยวไปส่ง
อืมแล้วไอ้ตอนแรกอะคือผมอะก็ยอมให้เขาไปส่งเพราะว่าผมคิดว่าบ้านเขาน่าจะอยู่แถวๆผม
อืม
อ่ะแล้วบ้านเราอยู่ไหนอ่ะบอกกัน
คือบ้านผมอยู่ในย่านแบบอยู่แถวมอครับอยู่แถวมอไอ้เกษตรอะไรอย่างเงี้ย
แถว อืม
อ่าเกษตรอ่ะ
ใช่
บ้านผมอยู่พระรามเก้า
ใช่ครับอยู่ไกลมากแล้วผมก็คิดว่าแบบเฮ้ยเขาน่าจะอยู่ใกล้แต่แบบพอรู้ว่าเขาไปส่งผมเสร็จปุ๊บแล้วเขากลับไปนู่นแบบผมก็อ้าวมันไม่ได้ทางเดียวกันนี่อะไรเงี้ยใช
อ๋อ อืม
อืม
่
ยังไงอ่ะเราคิดค่าน้ำมันเขาไหมอ่ะ
ไม่คิดครับไม่คิด
คิดครับ <chuckles> พูดเลยพูดเลย
ผมผมแค่รู้สึกว่าแบบเออเราสามารถคือผมเป็นคนที่ชชอบไปไหนชอบขับรถด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นถึงไกลผมก็ไปส่งได้
อ
อืม
อุ้ยอุ้ย
ืม
ใช่ครับ
อะไรวะแล้ว
แต่เขาจะหักบิลกับผมเพิ่มนะ
ไม่มีไม่มี
อ๋อ
<chuckles>
คุณพูด
ส่งเข้าบริษัท
ใช่ครับ
ของบริษัท
เบิก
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 เออ
เบิกก่อนเบิกค่าน้ำมัน
แต่เจนสองมันมีต้องหลายคนนะคุณ
ใช่
ครับ
มันเลือกสนิทคนนี้อ่ะ
ทำไมต้องมาสนิทกันอยู่สองคนนะเออ
ไม่ก็ด้วยความที่แบบว่าพอเราได้มาเล่นซีรีส์หรือว่าแบบเราต้องแบบ
อืม ออกงานด้วยกัน
ใช้ต้องมาออก อืมต้องมาออกงานด้วยกันบ่อยอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ <coughs> พูดหน่อย
โอเคก็เหมือนกับว่าสมมติพวกเรา
กินถั่วคาคอ
พวกเราไปทำงานต่างจังหวัดอย่างเงี้ยครับพี่คือเขาก็จะเหมือนกับแบ่งแบ่งเป็นห้อง
อืม
เอ่อผมกับน้องกับเจมส์หรือว่าเวลาเราไปออกอีเวนต์เราก็เหมือนกับต่างคนต่างช่วยดูแลกันนะครับผมใช่คือคือมันก็จะเพิ่มความสนิทมากขึ้นเหมือนกับเรียนรู้กันไปมากขึ้นว่าเอ้ยเจมส์ไม่ชอบอะไรผมไม่ชอบอะไรเจมส์ชอบอะไรผมชอบอะไรแต่พวกเราสองคนจะคลิกกันอย่างหนึ่งก็คืออาหารครับผมคือพวกผม
ใช่ครับ อืม พี่เนมไม่ชอบอะไร อืม ใช่ครับ
อ่าฮะ
สองคนจะชอบอาหารเหมือนกันประเภทเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็เรื่องเมาด้วยเรื่องเรื่องเรื่อง
เอ้ยอะไรอ่ะ
เรื่องพูดคุยพูดคุยอะไรอย่างงี้จะสนิทกันครับ
เมา เออเรื่องพูดคุยอะไรอย่างเงี้ย
ชอบอาหารอะไรคะ
หนึ่งสองสามต้มข่าไก่
เดี๋ยว เออต้องคือ
อ้าว
อ้าวไม่
<laughs> ไม่คือ
อ้าวไม่รู้เหรอ
นับทำไมก่อน
อ้าว
ไม่
นับทำไม
ไม่ไม่จะได้พูดพร้อมกันไง
อ๋อ
อ๋อ
อ้าวไม่พูดเลย
ไม่คือ คือมันคือด้วยความที่ต้มข่าไก่เนี่ยมันมีประวัติก็คือเหมือนกับพวกผมอะชอบกินต้มข่าไก่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคืออาหารนะอย่างเช่นอาหารอีสานพวกผมก็จะชอบเหมือนกัน
เออ เออ อืมอืมอืม
ใช่ครับส้มตำลาบก้อย
หรือแม้กระทั่งแบบส้มตำลาบ ลาบก้อยอ่าลาบก้อยด้วยก็ได้
เออก้อย
<laughs> ใช่
เราก็ชอบอ่ะ
เอาตรงๆนะเขาเขาชอบกินเหมือนกันใช่ไหมวะ
เอออยากให้เคลียร์กันมาก่อน
เออ
ชอบชอบชอบ
ใช่ใช่คือคือจริงๆชอบเหมือนกันครับคือจริงๆอะผมเป็นคนไม่กินเนื้อเลยแต่ว่าน้องชอบกินเนื้อผมก็เวลาไปกินกับน้องอะผมก็จะเปิดใจเหมือนกับก็ขอขอขอเขากินดูอย่าง
ใช่
ขอ
เงี้ยครับ
ใช่ครับ
ลอง
อ๋อ
ใช่
แบบว่าเขาจะยกมือไหว้พระนี่ก่อนจริงๆครับแล้วเขาก็จะกิน
จริงเหรอ
จริงผม
ใช่
อืม
ไม่กินตั้งนานแล้วผมไม่กินตั้งแต่เรียนมมหาลัยครับผมใช่
เอาจริงไม่บอกก็ไม่รู้หรอก
อ๋อ
นะครับ
ทำไมอะครับ
ไม่ต้องถ้ายกมืออย่างเงี้ยเขารู้เลยนะเพราะเราบอกเขา
อย่ายกเขายกได้อย่ายก
แต่เราห้ามยก
อ้าวเหรอครับ
ไม่เอออย่าไม่ต้องไปบอกเขา
อ่า
อ๋อไม่ต้องไปบอกเขา
เออแต่พูดถึงว่าสองคนสนิทกันแบบเนี้ย
ครับ
ในสองคนน่ะ
อืม
แบบใครดื้อกว่าใครใครแบบ
ใช่
เออนิสัยอ่ะ
ใครดื้อกว่าใครพอๆกันเลยครับ
เออ
อืม
จริงๆ
อืม
แบบว่าคือผมอาจจะชอบแบบโดนว่าว่าแบบเออเป็นคนคู่ที่ดื้อที่สุดในบ้าน
อืม เออ
อืมอ่า
อ๋อ
ใช่แบบว่า
ใช่
ทำไมอ่ะขบถเหรอเราขบถอะไรกับเขา
ไม่ๆคือแบบว่าเราคือด้วยความที่แบบเราเป็นคนแบบขี้สงสัยกันทั้งคู่อะครับแบบว่าเวเวลาเขาพูดอะไรมาปุ๊บเราจะชอบถามเขาคืนแบบเฮ้ยอันนี้ผมไม่เข้าใจอันนี้แบบช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
อือหือ
หรือว่าบางบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่ make sense อย่างเงี้ย
อือหือ
เราจะแบบก็จะมีขัดๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่แค่ถามครับแต่
อืม
ใช่แค่นั้น
ถามว่าดื้อไหมก็ก็ก็อาจจะดื้อก็ก็ซนๆก็ดื้อๆเนี่ยแหละครับผม
ก็แบบซนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับผม
แล้วสองคนทะเลาะกันบ้างไหม
มีครับมี
อ๋อมีครับมีครับปกติเพราะว่า
เรื่องไหนบ้างอ่ะ
บางวันก็มันก็มีทั้งเรื่องที่แบบไม่จริงจังเรื่องที่ จริงจังด้วยอะไรอย่างงี้ครับก็แบบมันก็พอแบบว่า
ใช่ครับผม
คือถ้าเผื่อตอนแรกเราไม่ทะเลาะกันกันเลยอะไรเงี้ยเราก็คงจะแบบ
อืม ไม่สนิทกัน
เออคงไม่สนิทกันจริงๆก็ได้
เพราะว่าคือเหมือนกับด้วยด้วยความที่เราทำงานใกล้ชิดกันมากอะครับผมเวลาเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันก็
เราจะเห็นกันเองมากกว่า
ใช่แล้วก็ก็เลยเกิดการทะเลาะขึ้นมาแต่ก็เลือกที่จะกลับปรับปรับความเข้าใจกันเลือกที่จะคุยกันนะครับผม
ใช่
เออแล้วใครง้อใครตอนทะเลาะ
โอ้ยผมหายเองครับ
ก็ ผลัดๆกันอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยหายเองเหรอเขาไม่ง้อเหรอ
คุณเคยให้ไปสัมภาษณ์ว่าไม่ๆๆผมอะผมอะไม่หายเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมไม่หายเองไงแต่ผมก็ต้องหายเองไงคือบางทีเขาก็งอครับแต่ผมว่า
ใช่
เออ
ผมอะเป็นคนที่ sensitive มากเหมือนกับเป็นเป็นคนที่แบบ
เซนซิทิฟมากจริงครับ
คิดมากก็แบบเป็นคนเอาตรงก็อาจ ขี้งอนด้วยครับแต่ว่าแค่บางบางบางคนอย่างเงี้ยครับผมใช่
เอองอนเองหายเอง
ใช่ครับผม
ใช่ครับมักใช่เก่งพอ
เออ แล้วเขาง้องไหม
เออ
มี
สรุป
มีบ้างแต่ว่าแต่ว่านิดหน่อย
มี
อ่า
แบบว่าแบบว่าบางบางทีตอนที่เราแบบเหนื่อยหรือว่าเราเผลอพูดพูดจาไม่ดีใส่เขาอะไรเงี้ย
อืม ไม่ดี
อ่าฮะ
เราก็จะไปขอโทษอะไร
อ่ะ
อ่าใช่
เงี้ย
ง้อง้อกันให้ดูหน่อยอยากเห็น
ใช่
เขายังไม่ทะเลาะกันเลยให้ทะเลาะให้ทะเลาะกันก่อนดิ
หาเรื่องต้องให้หาเรื่อง
ว้าย
เออให้ทะเลาะกันหน่อย
เหรอ
ไม่แต่อ่าหาเรื่องเหรอไม่
หาเรื่องหน่อย ไม่ต้องหาเรื่องเอาง้อเลย
คือถ้าอย่างเงี้ยไม่มีครับผมแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าถ้าแบบ
เอาง้อเลยง้อเลย
รอเลยรอเลย
เรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะ
เออเออ
มันก็
อืม
เราแกล้งแบบแกล้งแบบลาง้อกันง้อกันยังไงอะฮะ
มี ง้อกันยังไง
เออ
ใครงอใครดีกว่า
คุณง้อผมบ่อยมากสุด
อ่า
เออจริงๆใช่เขา
อ๋อ
ใช่ใช่ผมผมจะแบบคือบางวันที่น้องเขาดูอารมณ์ไม่ค่อยโอเคอย่างเงี้ย
จะเป็นคนง้อบ่อยสุด
อ่าฮะ
ผมก็จะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเลือกที่จะไปหาหรือเข้าหาเพราะว่าผมกลัวว่าแบบคือผมรู้ว่าน้องอารมณ์ไม่ดีผมกลัวว่าแบบคือมัน
คุณกลัวผมเหรอ
คือคือคือไม่ได้กลัวแต่คือเราแคร์ไงเวลาเรารู้สึกว่าแบบคนเนี้ยคืออารมณ์ไม่ดีแล้วเราจะให้ เอ อาร์ ไปคุยแทนหรือว่าถาม เอ อาร์ ว่าเอ้ยน้องเจมส์เป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเราเลือกที่จะไปคุยอะเรากลัวที่จะแบบ
ระเบิดใช่
คือเออกลัวน้องระเบิดแล้วความรู้สึกของผมมันจะแบบไม่ค่อยโอเคอย่างเงี้ยเพราะผมผมเลือกที่จะแบบเลี่ยงๆมากกว่าครับ
อืม อืม ใช่
แต่ถ้าผมทำน้องเขาโกรธผมก็จะไปขอโทษไปไปพูด
อืม
เออ
คุยอยู่แล้วใช่ไหม
ลองซิลองซิหน่อยสิ
ยังไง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 
เดี๋ยวดิ
วันนี้เราทำตัวไม่น่ารัก
<laughs> นี่แหละอันนี้ก็เป็นอีกไม่ไม่อันนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่
<laughs> ไม่คือ เออปัญหา
อ่าฮะ
เอ่อที่ทำให้เราแบบบูมเลยพี่เพราะว่า
อ่า
ใช่ครับ
เหมือนกับคือไอ้ตอนแรกอะเราอะไม่เข้าใจเขา
อืม
อืม
แต่แบบว่าพอแบบเราเคลียร์กันปุ๊บก็เลยแบบถามเขาว่าเอ่อว่าททำไมคุณถึงพูดคำนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็เลย่บอกว่าเพราะว่าแบบผมไม่รู้ว่าผมจะพูดมันแบบไหนคือเขาจะเป็นคนที่แบบว่าจะเรียบเรียงคำพูดไม่ค่อยถูก
ใช
ใช่แล้วแบบพอเรารู้ว่าเขาพูดแบบนี้เสร็จปุ๊บมันทำให้เราแบบปล่อยวางมากมากเลยอะพี่แบบว่ามันเหมือนแบบบางบางคำที่เรารู้สึกว่าเอ่อคำคำคำนี้เราไม่ควรพูดแต่แบบว่าถ้าเกิดเขาพูดอะเราจะมองเขาไปอีกแบบหนึ่งว่าแบบเออเขาอะไม่รู้ใช
อืม
เอา
ใช่บางทีผมแบ่บไม่ไม่ get ความหมายอย่างเช่นเหมือนกับคือผมเคย
ใช่ไม่เก็ตความหมายแต่ชอบพูดนะ
เคยทะเลาะกับเขาเพราะว่าเหมือนกับคือเราเล่นซีนกันนั่นแหละครับผมแล้วเรารู้สึกว่าเราอาจจะแบบมีแบบเทคนิคหรือผิดพลาดการแบบวางมือหรือการที่แบบทำให้เขาเจ็บอย่างเงี้ย
เออ ผิดพลาด
อ่าฮะ
อืม
ผมก็แล้วทีนี้เหมือนกับน้องเขาก็เหมือนกับ
โกรธ
โกรธขึ้นมาผมก็พอเลิกกองเสร็จปุ๊บผมก็เดินไปถามน้องเขาว่า <laughs> บอกว่า
ทำไมถึงทำตัวไม่น่ารักเลย
วันนี้คุณทำตัวไม่น่ารักเลยนะคือด้วยความที่ผมอ่ะ
<laughs> นั่นแหละ
ผมอาจจะจะเข้าไปคุยดีเหมือนกับจะเคลียร์ว่าเออจะขอโทษแต่แค่ผมผมใช้เลือกเปิดประโยคคำนั้นไง
เปิดเปิดคำคำนี้มา
แล้วแล้วประโยคประโยคที่อยากจะพูดจริงๆคืออะไร
คือก็จะบอกว่าเออแบบขอเหมือนกับอารมณ์ว่าขอโทษนะแบบเมื่อกี้เหมือนกับแบบคือแบบก็คือจะแบบคือจะ เคลียร์นั่นแหละครับ
get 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 get
ผมแต่ว่าผมไม่รู้ว่าต้องพูดคำไหนก็เลย
อ๋อ
ผมนี่งงเลยแบบฮะ
แล้วทีน้องเขาก็เลยขึ้นมาแล้วด้วยความที่ผมมาอยากเคลียร์
เออ
เออ
พอน้องขึ้นมาผมก็รู้สึกว่าเอ้าอะไรวะคือแบบเอ้ยอะไรเนี่ย
เออ
<laughs>
อะไรเนี่ยอุตส่าห์แบบอยากจะคุยด้วยอย่างเงี้ยใช่ก็เลยรู้สึกว่าแบบ
เออ
อ่ะเนี่ยอุตส่าห์อยากเคลียร์แต่ทำไมต้องมาโมโหใส่ด้วยก็เลยแบบ
ใช่ ใช่
เออเออ
ก็เลยทะเลาะกันครับผม
แล้วตอนนั้นเขายังไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่ผมก็
ให้อภัยไหมให้อภัยไหม
ให้ให้
เออให้อภัย
เออ
แต่
เด็กนอกเขาหน่อย
เอ้ยเด็กนอกเด็กนอก
อืม
เออ
ไม่ผมมาขำเขาไงไอ้ตอนที่แบบเขาพูดมาปุ๊บก็แบบด้วยความที่แบบเราก็โกรธแล้วก็เจ็บอยู่ด้วยใช่ป่ะ
เออแล้วมาหาเรื่องฉันอีก
ใช่คุณทำตัวไม่น่ารักเลยนะวันเนี้ยผมแบบฮะเดี๋ยวก่อนอะไรเงี้ยเออเรียบร้อย
เออมันน่ารัก
เออ
ไม่อยากรู้ว่าทั้งสองคนนี้เขาแบบมีคำเรียกแทนชื่อกันไหมอ่ะเห็นแบบคุณกับผมคุณกับผมอยู่นั่นน่ะมีแบบ
ครับ
เออ
เวลาอยู่กันสองคนยังมีเวลามีชื่อเรียกแทนกันไหมคะ
ผมอะครับก็คือไอ้ตอนแรกอะผมเคยจะเรียกพี่เน็ตว่าเน็ต
อืม
เออ
เฉยๆแล้วก็พี่เน็ตก็จะเรียกว่าเจมส์อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เออ
แล้วผมรู้สึกแบบว่ามันเรียกแล้วมันมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นเพราะว่าแบบด้วยความที่เขาเป็นพี่เราอะไรอย่างเงี้ยใช่ฮะแต่หลังๆมาก็จะชอบใช้คำว่าคุณกับผมคุณกับ
อ๋อ
อืม
กับผมอะไรอะไรเงี้ยมากกว่า
อืมเธอคุณ เอ้ยเออนั่น
ใช่
อุ้ย
แหละครับ
ใช่
มันจะหลุดอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออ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 
มันดูมีพิรุษนะ
ไม่
ไม่ไม่ไม่มันก็แบบ
ไม่แล้วเขาจะชอบแบบแซวๆผมเขาคือเขาจะชอบเรียกเจมว่า you อะไรอย่างเงี้ย you เธออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
เออ
แล้วเราก็จะชอบช็อต feel เขาว่าเธออะไรเธออะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ชอบเรียกตัวภาษาอังกฤษอยู่เหมือนกันเหมือนนี่เลย
ประมาณนั้น
ใช่ครับ
ชอบเรียกเนี่ยอี
อะไร
<laughs> เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันไงพี่
อีตลอด
<laughs> ไม่ได้
ยูยู
ไม่ได้
อีเออ
อ่า
ใช่
ก็ภาษาอังกฤษเหมือนกันก็เลย
อ่
ชัดเจน
ไม่เป็น
า
เนาะเออ
ไรมันดูคิ้วๆค่ะ
ชัดเจน
ใช่ปกติเลยแต่คุณ
หรือว่าเราลองใช้คำนี้บ้าง <laughs> ไม่ได้
เฮ้ยไม่ดีนะ
ไม่ไม่อย่าก๊อปพี่เลยพี่มันไม่ดี
ไม่ได้
เออ
หรอก
ไม่ได้นะแซวเล่นแซวเล่น
ใช่ไหม
แต่แน่นอนว่าสองคนนี้เนี่ยเขาก็แบบว่ามีแบบแลกของของของขวัญกันมาตลอด
อ่า
อ่
ครับผม
แล้วล่าสุดก็เหมือนว่าเขา
า
อืม
ก็ให้ของขวัญกันด้วย
ค่ะ
อ๋อ
ใช่
เออ
ใช่ครับ
ครับ
เป็นเลโก้เลโก้อะไรยังไง
วันวาเลนไทน์อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเอาของพี่เนทก่อนเพราะพี่เนทให้เจมส์ก่อน
ได้เอาอ่าของขวัญที่เน้นให้น้องก็คือวันวัน
วันวาเลนไทน์
วันวาเลนไทน์เป็นดอกไม้ครับผมก็คือดอกไม้นั้นแต่นี่ขึ้นโลโก้เป็นเลโก้
อืมอืม
อ๋อเลโก้
ก่อน
อ๋อ
อะ
อ่ะคุณคุณก่อนก็ได้
อ่าก็ก็อ่าเจมส์อ่ะคือเจมส์รู้สึกว่าเจมส์ไม่อยากจะซื้อของขวัญที่แบบทุกคนแบบให้กันแบบทั่วๆไปอย่างเช่นแบบ
ค่ะ
อืม
ดอกไม้อะไรแบบเนี้ยเจมส์ก็เลย
เหมือนกันเขาเหมือนกันนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
อันนี้เหมือนเราแซะอยู่เหมือนกัน
ร้องไห้มาเหนือนะเออ
ไม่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 คือแบบว่าคือด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบหาสิ่งของที่แบบมันไม่ซ้ำกันด้วย
อืม
อ่
แหละ
อื
า
ม
ใช่เจมส์ก็เลยแบบว่าเจมส์ชอบต่อเลโก้มาก
อ่าฮะ
แล้วทีเนี้ยเจมส์ก็เลยเห็นเคยเห็นว่าไอ้เลโก้ชุดนี้อะครับที่มันเป็นอ่า
ครับ
อือฮึ
มันเป็นคอลเลกชันเนี้ยมันหมายถึงแบบความแบบอ่าคือความหมายมันดีมาก
อืม
อ่าฮะ
มันบอกว่าแบบเออฉันจะอยู่ตรงนี้เพื่อคุณฉันจะอยู่ข้างๆคุณอะไรอย่าง
อ่าฮะ
อืม
เงี้ยฉันแบบฉันจะอยู่แบบ อยู่ด้วยความรักที่มีต่อคุณอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
อืม
อืม
เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นความหมายที่แบบมันดีแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีแบบหลายแบบมันมีหลายสีด้วยผมเป็นคนชอบสีพวกสีอะไรเงี้ย
อืม
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เลยแบบซื้อมาให้เขา
เขาบอกหายากมากเรื่องของขวัญเนี่ยใช่
เออ
อืมแบบผมคิดนานมากแบบจนแบบผมต้อง
ไหม เอ อ
cancel เขาไปก่อนว่าแบบเออเดี๋ยวผมแบบค่อยให้วันอื่นอะไรเงี้ย
อ่า
อื ม
อืมตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ได้แล้ว
เออใช่พี่ได้คิดว่าจะไม่ได้แล้ว
เอาเสียใจไหม
ก็
อืม
ไม่ไม่เสียใจไหมที่ตะกี้นี้เขากัดเราอะ
อืม
ครับไม่แต่ของผมมีความหมายผม
<laughs> ไม่ใช่
อ่
ก็ไม่เหมือนคน
ของความ
า
อื่น
หมาย
โอเคโอเค
คือจะบอกว่าวันวันวาเลนไทน์ของผมมาก็คือดอกไม้จริงครับพี่แต่ว่าผมมาเลือกที่จะไปเดินตลาดอ่าปากคลองตลาดเลย
อืมอืมอืม
ปาก
เออเออ
ด้วยด้วยตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าคือเราอะเดินนานมากเดินกับ
ประคอง
อือฮึ
เหมือนกับตอนนั้นให้ผู้ให้พี่ๆคนดูแลไปด้วยครับผมเพราะว่าคือคนมันเยอะก็เลยเหมือนกับเลือกเลือกหลายหลายดอกมากพี่มันมันแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันหายากว่าจะเอาอะไรดี
เออ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกบอกเขาไป
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่คือเป็นเป็นสองเอาจริงๆเป็นสองช่อ
อ่าฮะ
เออ
งั้นทีนี้เหมือนกับผมก็เดินดอกกุหลาบมันก็ทั่วๆไปครับผมแต่ว่าผมไปแตะต้องดอกกุหลาบสีหนึ่งก็คือแบบสีหายากอยู่
Deep Rose
เออ Deep Rose ครับผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้แหละเพราะว่ารู้สึกว่าเราอยากให้ดอกกุหลาบอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเอาตัวนี้แล้วก็เราก็จัดจัดดอกไม้เองเลยครับผมใช่ครับผม
อืม อืม ก็แบบลงทุนทำเองเหมือนกันแหละเนาะเออไปเดิน
เออทำไม
ใช่ครับ
หาอะไรเอง
ทำไมถึงเป็น Deep Rose อะ
เพราะว่าสีความหมายมันดีด้วยแล้วก็สีค่อนข้างแตกต่างจากดอกดอกกุหลาบอันอื่นครับผมใช่
ความหมายมัน
อืม
แต่อันนั้นคือของวันวันวาเลนไทน์แต่ว่าวันวันเกิดน้องก็มีเป็นกระเป๋าครับผมใช่เป็นกระเป๋าให้น้องแต่ว่า
เอามันเกิด ใช่ ครับ
คือผมเห็นนะเห็นของเห็นกระเป๋าเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยน่าจะเหมาะกับน้อง ก็เลย
อือฮึ
อืม
ซื้อให้ครับผมแต่มันอาจจะแบบไม่ค่อยมีราคาขนาดนั้นเท่าไหร่แต่ว่าความหมายเหมือนกับที่อยากให้ก็คือแบบอยากให้ครับ
ใช่
โอ้
อื
ยไม่ไม่
อืม
ม
ไม่แบบไม่
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ไม่ต้องตัดพอนะไม่เป็นไร
อุ้ยเอาอีกแล้ว
ไม่เป็นไร
เอ้ย
ดีใจครับที่เขาอยู่เขาวันหนึ่งคือ
<laughs> ตัดพอ เออ
เออ
ตอนวันนั้นแต่งหน้าเขาก็สะพายมาผมอ่ะผมไม่เห็นหรอกแต่ทีนี้เหมือนกับพี่ช่างแต่งหน้าก็แซวเอ้ยเน็ตเน็ตกระเป๋าเห็นยังเห็นยังอืมก็ดีใจนะที่เขาเอามาใช้
เออ ใช่
อืม
เอ้ยแต่ว่าไอ้ของขวัญเขาอะเป็นชิ้นสุดท้ายที่ผมแกะเลยนะ
อืม
อืม
อ่าฮะ
เพราะว่าผมแบบแบบลุ้นอะ
ลืมว่าเป็นของใคร
ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เก็บไว้นานผมตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยน้องจะแกะปะวะเนี่ยไม่
ไม่ใช่ แกะ
เออเออ
เห็นใช้เลย
แกะแกะแกะแต่แบบว่าเราก็ได้ของขวัญจากคนอื่นมาใช่ไหมก็เลยเลือกที่จะแกะของขวัญของพี่เนทเป็นคนสุดท้ายอะไรอย่าง
อ่า
อื
เงี้ย
อืม
ใช
ม
อืม่
เนาะซึ่งความสัมพันธ์เขาแบบสองปีกว่าจะมาได้เล่นซีรีส์เรื่อง
เนาะ
ครับ
อ่า
นี้เป็น
ผม
ใช่ครับ
คู่หลักเลย
อืม
มีอะไรจะบอกกันและกันบ้างไหม
<laughs> ก็ บอกกันมาหลายครั้งแล้วเออก็ครั้งนี้ก็บอกอีกก็นั่นแหละก็แบบคุณดูเติบโตขึ้นเยอะกว่าแต่ก่อนมาก
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุเอ่อเรื่องบุคลิก
ครับ
เรื่องเอ่อเรื่องเกี่ยวกับแบบพวกทักษะต่างๆแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับแบบอุปลักษณ์นิสัย
อืม
คุณเก่งขึ้นเยอะมากๆจงภูมิใจไว้เถิดเราเกิด
ครับผม
เป็นเน็ต-เจมส์
ครับผม
เอา
เออ
<laughs>
เป็นเพลงแล้วนะเป็นเพลงแล้วนะ
เป็นเพลงเป็นเพลง
อืม
อันนี้มีอะไรบอกน้องไหม
ก็อยากจะบอกน้องว่า
เออ
ดีใจครับผมที่ได้รู้จักกันแล้วก็
อืม
อ่า อยู่ทุกอยู่ด้วยกันทุกวันก็ทะเลาะกันก็ดีใจครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเราเรียนรู้ซึ่งกันและกันมามากแล้วก็หวังว่าไปเรื่อยๆแล้วก็จะเรียนรู้กันไปแบบนี้แล้วก็มีปัญหาอะไรก็เลือกที่จะคุยกันดีกว่า
ค่ะ อืม
ก็ขอบคุณที่มาทำให้ชีวิตพี่เนทมีสีสัน
อืม มากๆ
มากๆสุดๆไปเลย
<laughs> สุดๆไปเลย นั่นแหละครับขอบคุณครับ
อืมปรบมือ
ไม่เขาเข้าใจเข้าใจเขาจะหว่างกันไปไหนวะคุณเนี่ย
เฮ้ย เออใส่ตาแบบ
ไม่พี่
ไปเรื่อยเลย
ไม่จริงพี่
อะไรก็ไม่รู้
ไม่จริง
จะบอกว่าทะเลาะกันตลอดเหมือนกับ
อ่ะ
ใช่แบบ
คือชอบหยุ่มกันนะครับผม
หยุ่มหยุ่มหยุ่มกัน
อ๋อ
ใช่
แต่ถ้าเผื่อวันไหนที่แบบเราอ่ะไม่ได้หยุ่มกันอะไรเงี้ยในไอ้ทวิตเตอร์ก็คือจะแบบจะเงียบเลย
อืม
อ่าฮะ
ใช่
แต่ถ้าเผื่อวันไหนเรา hap แบบว่าเรา happy กันอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะชอบแบบมีแฟนคลับแบบมาชงข่มเราอะไรเงี้ย
อ่
ใช
ว่าแบบอุ๊
า
่
ยเขาแบบเขาเลิกกันแล้วเหรออะไรเงี้ย
อืม
อ๋อ
เราก็เลยแบบแกล้งๆกันนะครับแกล้งๆกัน
ไม่แม้กระทั่งคนรอบข้างอย่างเงี้ยครับผมแบบ
อ๋อ
อืม
คนดูแลหรือช่างแต่งหน้าทำผมอย่างเงี้ยสมมติถ้าเวลาเราแบบ ไม่คุยกันอ่ะก็จะแบบถามแล้วว่าเป็นอะไรกันอย่างงี้หรือว่าวันไหนที่เราอยู่ๆเราก็เล่นกันแบบดูแบบดูแบบเกินหน้าเกินตาคนอื่น
เออเป็นอะไรกัน
เออ
เขาก็มาถามแล้วเป็นอะไรกันเนี่ยอย่างเงี้ยคือแบบ <chuckles> ก็งงเหมือนกันเหมือนงงงคุณอะ
เออ ใช่ก็งงเหมือนกัน
<chuckles>
<chuckles> เอาเหรอ
โอ้ย
อุ๊ยแรงมากเลย
โอ้ย
เออเออ
เออ
แต่แน่นอนว่าไม่รู้ว่าในชีวิตจริงเนี่ยกับในซีรีส์เนี่ย
ครับผม
เออ
จะหยุ่มกันมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไง
ค่ะ
ครับ
ต้องติดตามเออ
อ่ะฝากซีรีส์กันหน่อยดี
ครับ
ฝากซีรีส์
กว่า
ผม
อาครับผม
หน่อย
อืม
ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องอย่าเล่นกับอนลด้วยนะครับผมฉายทุกวันเสาร์ที่ช่องวัน สามสิบเอ็ดเวลาสี่ทุ่มสี่สิบครับ
ครับผมแล้วก็สามารถดู rerun ได้ทางช่อง Mandee Channel นะครับผม YouTube เวลา
ครับผม
ห้าทุ่มสี่สิบห้าครับผมแล้วก็เวอร์ชัน
ห้าทุ่มสี่สิบห้า
uncut นะครับผม ไอชีอี นะครับผม ห้าทุ่มสี่สิบห้า ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ขอฝากพี่ๆน้องๆชาวรูมันดิทุกคนด้วยนะครับผมเพราะว่าแต่ละคนก็จะมี
ใช่ครับผม
character แตกต่างกันมากก็จะมีแบบของแตกต่างกันเหมือนกันก็ยังไงขอฝากด้วยครับ
ใช่ครับผม ฝากด้วยครับ
อ่าโอเค ซึ่งแน่นอนว่า
ค่ะ
ซีรีส์เรื่องนี้ต้องติดตามไปจนจบเพราะว่าปมแบบเยอะแยะไป
เยอะมากใช่ครับ
อืม
หมดเออนะคะ
ใช่ครับผม
ก็ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ เวลาสี่ทุ่มสี่สิบนะคะ
ค่ะ
อย่าเล่นกับอนนท์แล้วก็อ่ะไปดูได้ย้อนหลังมีสองที่
ใช่ครับ ครับ
ใช่
เนาะ
ผม
ครับผม
ก็มันดีชาแนล
แอปพลิเคชัน อ่า
แล้วก็ไอชี
นะคะ แล้วก็ ใน Uncut ใน
ไอ
ไอชีอี
อาร์ ซีอีนั่นเองนะ
ใช่ครับผม
ครับผม
นะคะ
คะ
ไอ คิว ดอท คอม นะคะ ดูได้เลยเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านั่นเอง
ค่ะ อืม
ครับผม
เนาะโอเคสำหรับวันนี้นะต้อง
อืม
ขอขอบคุณเน็ต-เจมส์มาก ๆเลยนะค
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยนะค
ะ
ครับผ
ะ
อุ้ย
ม
เราได้เห็นแบบ
ขอบคุณนะครับ
ความหวานนะปนขมปนตีกัน
คนคง
เออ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 
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
อิจฉาเหมือนกันนะคุณนะ
อิจฉาสิ
อืมน่ารักว่ะเออ
จะบอกว่าอันเนี้ยเรียบร้อยกันแล้วนะครับไม่งั้นหยุ่มมากกว่านี้นะ
อ่ะ
ใช่
พี่
อ๋อ นี่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะ อย่าลืมไปติดตามเขาทั้งคู่แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
แน่นอนค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ ช่อง Orange Mama ของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
กับคุยแซ่บโชว์ Exclusive ค่ะ ดิฉัน MacBook เนมาเมาค่ะ
และนอนนี่เมาเน้นๆค่ะ
สำสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครั
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
บขอบ
ะ
สวัสดีครับ
คุณนะครับ
ดู
สวัสดีครับ
พี่
สายพานไหมคะ
ครับผมดูรายการคุยแซ่บshow เสร็จแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ